Hello and welcome to our Daily Gospel Truth Bible Study.
สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่การศึกษาพระคัมภีร์ประจำวันด้วยความจริงของข่าวประเสริฐนะ ครับ
We want to spend some few minutes with you talking about the powerful Word of God.
เราอยากจะใช้เวลาสักครู่หนึ่งนะครับในการที่จะแบ่งปันถ้อยคำของพระเจ้ากับคุณนะครับ
One of the most powerful life is a God-focused life.
คุณรู้ไหมครับว่าชีวิตที่มีพลังที่สุดก็คือชีวิตที่จดจ่อที่ พระเจ้า
When your life is focused on God,
เพราะเมื่อชีวิตของคุณจดจ่อที่ พระเจ้า
there is nothing that can shake you,
จะไม่มีอะไรทำให้คุณสั่น คลอนได้
and there's nothing that can knock you down.
และจะไม่มีอะไรทำให้รู้สึกว่าชีวิตของคุณต้องล้มคว่ำลง
And one way we connect with God
แต่มีวิธีหนึ่งที่เราสามารถจะเชื่อมต่อกับพระเจ้าไว้เสมอ
is through His Word.
ก็คือผ่านทางถ้อยคำของ พระองค์
And that's why we bring the Word of God to you.
และนี่คือเหตุผลที่เราเองได้นำถ้อยคำของพระเจ้ามามอบให้คุณนะ ครับ
I want to challenge you today
แล้ววันนี้ผมเองอยากจะท้าทาย คุณ
that no matter what's going on in your life,
ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในชีวิตของคุณ ก็ตาม
put your confidence in God, put your faith in God.
ก็ให้คุณยังวางความเชื่อความมั่นใจไว้ที่พระเจ้าเสมอนะครับ
And He will take you where He wants you to go.
และพระองค์จะเป็นผู้ที่นำพาชีวิตของคุณไปในที่ที่พระองค์อยากให้ไป
I want to talk to you about a verse here. It's a beautiful verse in the New Testament.
วันนี้ผมอยากจะแบ่งปันจากข้อพระคัมภีร์ที่สวยงามมากเลยนะครับจากพันธสัญญาใหม่
Now, before we read this,
แต่ว่าก่อนที่เราจะอ่านในข้อพระคัมภีร์
in the world that we live in today,
ผมก็อยากจะพูดถึงตรงนี้นะครับว่าโลกที่เราอาศัยอยู่ใน ปัจจุบัน
there's so many ideas and concepts about who God is.
มันมีแนวความคิดมากมายเลยนะครับเกี่ยวกับว่าพระเจ้าเป็นยังไง
People have created an own image of God.
เพราะผู้คนมักจะเหมือนกับคิดหรือว่าสร้างภาพลักษณ์ของพระเจ้าให้เกิดขึ้นด้วยความเข้าใจของ เขาเอง
Out of their own imagination.
ด้วยภาพจินตนาการของตัว เอง
They think God is like this, God is like that.
เขาคิดว่าพระเจ้าคงเป็นแบบนั้นมั้งหรือว่าคนเป็นแบบนี้
Or God does this, or God does that.
หรือว่าพระเจ้าจะเป็นผู้ที่ทำอันนั้นทำอันนี้
And we have to be very careful
เราก็ต้องคอยระวังด้วยนะครับ
that our understanding of God, our view of God comes from the Scriptures.
ที่มุมมองหรือความเข้าใจที่เรามีเกี่ยวกับพระเจ้าต้องมาจากพระคัมภีร์นะครับ
Because the Scripture is the inspired Word of God,
เพราะพระคัมภีร์ก็คือเป็นเหมือนกับสิ่งที่พระเจ้าได้ดลใจเอาไว้
where He has revealed His nature, His plan for our lives.
เพราะเป็นสิ่งที่พระเจ้าได้เปิดเผยให้เรารู้จักแผนการของพระองค์ที่มีให้กับชีวิตของเราหรือว่าพระองค์เป็นยังไง
Did you know
คุณรู้หรือ เปล่า
that what you believe about God
ว่าความเชื่อที่คุณมีเกี่ยวกับพระเจ้า
will affect your life?
มันจะมีผลกระทบกับชีวิตของคุณ ด้วย
So let's look at a verse here.
ดังนั้นให้เรามาดูจากข้อพระคัมภีร์ตรงนี้กันก่อนนะครับ
In James 1:17,
ในยากอบนะครับบทที่1ข้อ 17คุณก็อาจจะรู้จักข้อนี้แล้วนะครับ
you might know this verse. It says, every good gift and every perfect gift is from above
ของประทานทุกอย่างที่ดีและล้ำเลิศล้วนมาจากเบื้องบน
and comes down from the Father of lights, with whom there is no variation or shadow of turning.
จากพระบิดาแห่งดวงสว่างทั้งหลายในฟ้าสวรรค์ผู้ไม่ได้ทรงผันแปรเหมือนเงาที่แปรเปลี่ยน
Now, there's a very important words you need to see here.
มันก็มีคำที่มีความสำคัญที่อยากจะให้คุณได้ดูนะ ครับ
Notice it says, every good Gift.
ตรงนี้จริงๆบอกว่าของประทานทุกอย่างที่ดี
Notice the word good.
เห็นให้เราดูคำว่าดีนะครับ
Every good gift.
ก็คือของประทานทุกอย่างที่ดี
Not bad gift.
ไม่ใช่ที่ไม่ดี
Every good gift comes from the Father.
แต่ว่าของประทานทุกอย่างที่ดีนั้นมาจากพระบิดา
And see, God is the ultimate good.
คือพระเจ้าเนี่ยเป็นพระเจ้าที่ดีที่สุดอะ
He is the perfect picture of good.
และพระองค์เป็นภาพของคำว่าดีได้อย่างสมบูรณ์แบบที่สุด
God is good. That is a major revelation of the Bible.
คือพระเจ้าเนี่ยแสนดีนะครับนี่คือการเปิดเผยความจริงจากพระคัมภีร์เลย
There is no evil in Him.
ไม่มีความชั่วร้ายแม้แต่นิดเดียวในพระองค์
There is no darkness in Him.
ไม่มีความมืดมิดใดๆอยู่ในพระองค์
God is perfectly good.
พระเจ้าทรงแสนดีอย่างสมบูรณ์แบบ
And you see this even in the first chapter of the Bible.
และคุณก็สามารถจะเห็นสิ่งนี้ได้ตั้งแต่บทแรกของพระคัมภีร์ เลย
The good God created everything good.
ว่าพระเจ้าผู้แสนดีสร้างทุกอย่างเป็นสิ่งที่ดีหมด
It says God created this on the first day, this on the second day, third day, fourth day, fifth day, sixth day.
บอกว่าวันที่1ที่2ที่3ที่4ที่5ที่6นะคะพระเจ้าได้สร้างสิ่งต่างๆเอาไว้
And here's what the scripture says.
และนี่ก็คือสิ่งที่พระคัมภีร์ได้บอก
God saw everything He created.
พระเจ้ามองดูทุกอย่างที่พระองค์ทรงสร้าง นั้น
And He says, indeed, it is very good.
และพระองค์บอกว่าทุกอย่างเป็นสิ่งที่ดีมาก
Everything God created came out of the heart of His goodness.
เพราะว่าทุกอย่างที่พระเจ้าสร้างเนี่ยมันออกมาจากหัวใจที่ดีของพระองค์ไง
God's creation
การทรงสร้างของพระเจ้า
is a reflection of His goodness.
เป็นการสะท้อนออกมาถึงหัวใจที่ดีของ พระองค์
Of course, sin came in
แน่นอนนะคะว่าความบาปได้เกิด ขึ้น
and brought evil and suffering in the world.
จึงได้นำความชั่วร้ายและก็ความทุกข์ทรมานมากมายเข้ามาใน โลก นี้
But that was never God's plan.
แต่ตรงนั้นมันไม่ใช่แผนการของพระเจ้า
God created everything good.
เพราะว่าพระเจ้านั้นได้สร้างทุกอย่างไว้เป็นสิ่งที่ดี
Think about the perfect oxygen we have.
ลองคิดดูถึงอากาศหรือออกซิเจนที่สมบูรณ์แบบมากซึ่งเราหายใจอยู่
Think about the sunset and the sunrise.
คิดถึงพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตกนะ ครับ
Think about the fruits, the flowers God created.
ผลไม้ดอกไม้ต่างๆที่พระเจ้าสร้างเอาไว้
All these things,
ในสิ่งต่างๆเหล่านี้
if we look at it without looking at it through sin,
ถ้าเกิดว่าเรามองดูสิ่งเหล่านี้โดยไม่ผ่านทางความบาป นะ
these things are beautiful.
เราจะเห็นว่าทุกอย่างมันสวยงามจริงๆ
It's good
มันเป็นสิ่งที่ดี มาก
because the good God created it.
เพราะพระเจ้าผู้มีหัวใจที่ดีได้สร้างสิ่งเหล่า นี้
Now, why am I mentioning this?
ทำไมผมเองได้เอ่ยถึงเรื่อง นี้ครับ
It's because when you see suffering in the world,
เพราะเมื่อคุณได้เห็นความทุกข์ทรมานเกิดขึ้น ในโลก
or in your own life,
หรือในชีวิตของคุณเอง
or when you see challenges in your life,
หรือว่าคุณเห็นปัญหามากมายในชีวิต
don't ever think
อย่าคิดเด็ด ขาด
that God brought it
ว่าพระเจ้าเป็นผู้ทำให้เกิดขึ้น
or God caused it.
หรือพระเจ้าเป็นสาเหตุ
No, no, no.
ไม่ใช่ไม่ใช่
<clears throat> Evil and suffering
คือความชั่วร้ายและความทุกข์ทรมาน
never comes from God.
ไม่ได้มาจากพระเจ้า เลย
It is not the heart of God, not the will of God.
ไม่ใช่หัวใจของพระเจ้าและก็ไม่ใช่ความต้องการของ พระองค์
You see, the devil is lying to us
มารเนี่ยมันคอยหลอกเราตลอดเลย
that God's the one that brings evil and suffering in the world
ว่าพระเจ้าเป็นผู้ที่เหมือนกับนำความชั่วร้ายความทุกข์ทรมานเข้ามาในโลกนี้เพื่อจะคอยสอนเรา
to teach us or to create character in us.
หรือว่าเพื่ออยากจะสร้างคุณลักษณะนิสัยที่ดีให้กับเรา
That's not how God works.
มันไม่ใช่วิธีการทำงานของพระเจ้าเลยนะ ครับ
This is a big topic, of course.
จริงๆตรงนี้มันเป็นเรื่องที่มีความหมายมหาศาลเลย แหละ
But I want you to know this, have this simple thought today,
แต่วันนี้ผมอยากจะให้คุณได้รู้แล้วก็ลองคิดแบบง่ายๆเลยนะครับ
that God is a good God
ว่าพระเจ้าจริงๆเป็นพระเจ้าที่แสน ดี
and every good gift comes from Him.
แล้วของประทานอันดีทุกอย่างนั้นมาจากพระองค์นะครับ
And this scripture here continues to say,
และในข้อพระคัมภีร์ตรงนี้ก็ยังพูดต่อไปอี กว่า
there is no variation or shadow of turning.
คือมันไม่มีเงาในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงจากพระเจ้า เลย
It means He never changes.
คือพระองค์ไม่เคยเปลี่ยนแปลงไง
He has been good,
พระองค์เคยดียังไง
He is good,
พระองค์ก็ยังดีแบบ นั้น
and He will always be good.
และพระองค์ก็จะดีต่อ ไป
And He does good.
และพระองค์ก็จะทำแต่สิ่งที่ ดี
And know this,
และให้รู้ไว้นะ ครับ
that any destruction in your life
ว่าอะไรก็ตามที่มันเป็นการทำลายในชีวิตของ คุณ
does not come from God.
ไม่ได้มาจากพระเจ้าเลย
God did not cause it.
พระเจ้าไม่ได้เป็นต้นเหตุ
It is not the will of God,
ไม่ใช่ความต้องการของพระเจ้า
because He is a good God.
เพราะพระเจ้าเป็นพระเจ้าที่แสน
Now, why is that important?
ดี ทำไมเรื่องนี้ถึงสำคัญ
Because when you're going through challenges in your life,
เพราะเมื่อคุณกำลังเจอกับความน่าท้าทายในชีวิต
and you believe that God may have brought those things,
แล้วถ้าคุณเชื่อว่าพระเจ้าอาจจะนำสิ่งเหล่านี้เข้ามาในชีวิตก็ได้
how can you trust God?
คุณจะกล้าเชื่อใจพระเจ้ายังไงอ่ะ
How can you believe in God?
คุณจะกล้าเชื่อในพระเจ้าได้ยังไง
How can you expect restoration?
แล้วคุณจะไปคาดหวังได้ยังไงว่าพระเจ้าจะกู้คืนให้คุณ
How can you expect deliverance in your life
หรือว่าคุณจะไปเชื่อได้ยังไงว่าพระเจ้าจะเป็นผู้ช่วยเหลือคุณให้หลุดพ้นจาก สถานการณ์นั้น
when your faith is in the wrong place?
เมื่อความเชื่อของคุณยังเชื่อผิดอยู่เลย
But when you believe
แต่เมื่อคุณ เชื่อ
that God is a good God,
ว่าพระเจ้าเป็นพระเจ้าที่ แสน ดี
that He only does good in your life,
และพระองค์จะทำแต่สิ่งที่ดีในชีวิตของ คุณ
is your faith works.
คุณก็จะเห็นว่าความเชื่อมันได้ ทำงาน
And you're able to trust Him,
แล้วคุณก็จะกล้าไว้ใจพระเจ้า
right?
ใช่ ไหมครับ
So that it's very important
ดังนั้นมันจึงสำคัญ ไง
to know who is the source of good and who is the source of evil.
ที่เราจำเป็นต้องรู้ว่าใครเป็นแหล่งของความดีทั้งหมดและใครเป็นแหล่งของความชั่วร้ายทั้งหมด
So many people say
หลายๆคนก็มักจะบอกว่า
that evil, God brings evil too,
คือพระเจ้าเองก็เป็นผู้ที่เหมือนนำความชั่วร้ายเข้ามาเหมือนกัน
allows evil into our lives
หรือว่าอนุญาตให้ความชั่วร้ายเกิดขึ้นในชีวิตของเรา
for His mysterious purpose.
เพื่อจุดประสงค์ที่ลึกลับของพระองค์
That's a lie.
นั่นก็คือการถูกหลอกนะ ครับ
Again, God is a good God,
พระเจ้าเป็นพระเจ้าที่แสนดี
right? No evil comes from Him.
ไม่มีสิ่งชั่วร้ายใดมาจากพระองค์
But the Bible says,
แต่พระคัมภีร์บอกว่า
when sin came,
เมื่อความบาปเข้ามา
evil came,
สิ่งชั่วร้ายก็ตามมา
curse came,
คำสาปแช่งก็ตามมา
and suffering came.
ความทุกข์ทรมาน ก็ตามมา
You see, it came from sin.
เห็นไหมครับว่าสิ่งเหล่านี้มันมาจากความ บาป
And who is the source of sin?
แล้วใครคือแหล่งของความบาปนั้น
The devil,
คือมาร
not God.
ไม่ใช่ พระเจ้า
The devil is the source of sin.
มารมันเป็นแหล่งของความบาป
So the source of suffering,
ดังนั้นเนี่ยแหล่งของความทุกข์ ทรมาน
the source of all evil,
แหล่งของความชั่วร้ายทั้งหมด
is the devil.
ก็คือมารคน เดียว
But our God is a good God.
แต่พระเจ้าของเราคือพระเจ้าผู้แสนดีนะ ครับ
I want you to be confident about that.
ผมอยากให้คุณมั่นใจในเรื่องนี้เลยอ่ะ
Believe in the goodness of God.
เชื่อในความดีของพระเจ้า
Believe that Even though you brought this mess upon yourself,
เชื่อว่าถึงแม้ว่าคุณจะเป็นคนที่ทำให้เกิดปัญหาความวุ่นวายขึ้นก็ตาม
but God is a good God,
แต่เป็นเพราะพระเจ้าเป็นพระเจ้าที่แสนดี
and He never changes.
และพระองค์จะไม่มีวันเปลี่ยนใจ
His goodness
ความดีของ พระองค์
is hunting you down.
ก็ไล่วิ่งตามคุณมา
Everywhere you go,
ในทุกที่ที่คุณไป
His goodness is following you.
ความดีของพระองค์นั้นก็จะติดตามพระองค์
God never stops being good to you.
คือความดีของพระเจ้าจะติดตามคุณไปในทุกที่พระเจ้าจะไม่มีวันเลิกทำดีกับคุณ
Even if you're fallen,
ต่อให้คุณเนี่ยเหมือนล้มลงไป
His goodness is the one that will pick you up.
ความดีของพระองค์นี่แหละที่จะคอยพยุงคุณขึ้นมา
It'll be His goodness
และความดีของพระองค์นี่ แหละ
that will put you on the path of His plan and purpose for your life.
ที่จะทำให้คุณได้อยู่ในเส้นทางที่จะนำคุณไปสู่แผนการและจุดประสงค์ของพระเจ้า
God is good,
พระเจ้าแสนดีนะครับ
and never ever stop believing that.
ดังนั้นอย่าเลิกหรืออย่าหยุดที่จะเชื่อแบบนี้
In the midst of all the wrong things in your life,
ต่อให้ตอนนี้มันอาจจะมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นในชีวิตก็ตาม
look to the goodness of God.
ให้คุณจดจ่อและคิดถึงความดีของพระเจ้าเอาไว้
Declare the goodness of God.
ให้คุณประกาศถึงความดีของพระเจ้าออกมา
The Bible says
พระคัมภีร์ได้บอกเอาไว้นะครับ
that Jesus only did what he saw the Father do,
ว่าพระเยซูทรงกระทำในสิ่งที่พระองค์เห็นพระบิดากระทำ
and he only said what he heard his Father say.
และพระองค์เองก็ตรัสในสิ่งที่พระองค์ได้ยินพระบิดาตรัส
The book of Hebrews also says
และในหนังสือฮีบรูเองนะครับก็ยังบอกอีกว่า
that he's the perfect representation of the Father.
คือพระองค์ทรงเป็นภาพสะท้อนที่สมบูรณ์แบบของพระบิดามาก
It means
นั่นหมายถึง
Jesus is the perfect will of God in action.
พระเยซูคริสต์ทรงเป็นเหมือนกับว่าการกระทำของพระเจ้าที่สมบูรณ์แบบมาก
And here's what the Bible says.
และนี่คือสิ่งที่พระคัมภีร์ได้บอกเอาไว้
God anointed Jesus,
พระเจ้าได้ทรงเจิมพระเยซูคริสต์เอา ไว้
and he went around doing good
และพระองค์เสด็จออกไปกระทำคุณประโยชน์
to those who are oppressed by the devil.
ให้กับบรรดาคนที่ถูกมารเบียดเบียน
See, all kinds of oppression comes from the enemy.
เห็นไหมครับว่าการกดขี่ข่มเหงทุกอย่างมันมาจากศัตรูทั้งนั้น เลย
But God is a good God.
แต่พระเจ้าเป็นพระเจ้าที่แสนดี
And Jesus
และพระเยซู
always did good things.
ก็จะทำแต่สิ่งที่ดีเสมอ
He helped people.
พระองค์คอยช่วยเหลือ ผู้คน
He never brought suffering,
พระองค์ไม่เคยนำความทุกข์ทรมานเข้ามา
but he delivered them from suffering.
แต่พระองค์ช่วยเขาให้หลุดจากความทุกข์ทรมานต่างหาก
The only suffering
ความทุกข์ทรมาน เดียว
that we Christians will go through is persecution for believing in Christ and for preaching the gospel.
ที่เราซึ่งเป็น Christian จะต้องเจอนะครับก็คือเกิดขึ้นเพราะเราประกาศพระคริสต์หรือว่าเราเนี่ยนำข่าวประเสริฐไปถึงพวก เขา
You see, when you stand for Jesus Christ,
ดังนั้นเมื่อคุณยืนหยัดนะครับเพื่อพระเยซู คริสต์
when you preach the gospel,
เมื่อคุณประกาศข่าวประเสริฐ
there will be opposition,
มันก็จะมีอุปสรรค แหละ
and there is suffering in that.
และมันก็อาจจะมีความทุกข์ทรมานเกิดขึ้นจากการกระทำแบบนั้น
But any other kind of suffering,
แต่ว่าความทุกข์ทรมานในรูปแบบอื่นๆไม่ว่าจะเป็นความเจ็บป่วยโรคภัยไข้เจ็บ
whether it's sickness and disease, whether it's lack,
เป็นความขัดสนเป็นความหดหู่
depression, fear,
เป็นความกลัวเป็นความสับสน
confusion, these are not sufferings based on the will of God.
สิ่งเหล่านี้มันไม่ได้เป็นความทุกข์ทรมานที่เกิดขึ้นจากความประสงค์ของพระเจ้า
In fact, Jesus has given you victory over these things.
และพระเยซูคริสต์เองก็ทำให้คุณมีชัยชนะเหนือสิ่งเหล่านั้น แล้ว
So the goodness of
ความดีของพระเจ้า
is working in your life.
กำลังทำงานในชีวิตของคุณนะครับ
Believe it with all your heart.
ให้คุณเชื่อด้วยสุดหัวใจเลย
Declare the goodness of God.
ประกาศถึงความดีของพระเจ้าออก มา
Today, as you go to work
วันนี้ในขณะที่คุณไปทำงาน
or whatever you do,
หรือว่าคุณจะต้องทำอะไรก็ตาม
declare
ให้คุณประกาศ
that God's goodness is working in your life.
ว่าความดีของพระเจ้ากำลังทำงานในชีวิตของฉัน
And you will see
แล้วคุณจะได้ เห็น
the goodness of God working powerfully in every area of your life.
ความดีของพระเจ้าเนี่ยมันจะทำงานอย่างมีพลังมหาศาลในทุกด้านของชีวิตคุณเลย
Let's pray.
ให้เราอธิษฐานนะครับ
Father, I thank you.
พระบิดาลูกขอบคุณ พระองค์
You are a good Father,
ที่พระองค์ทรงเป็นพ่อผู้แสน ดี
and you're doing good things in my life and through my life.
และพระองค์กำลังทำสิ่งดีๆทั้งในชีวิตของลูกและผ่านชีวิตของลูกออกไป
Today, I receive your goodness.
วันนี้ลูกเปิดใจรับความดีจากพระองค์
I thank you
และลูกขอบคุณพระองค์
that I can see restoration.
ที่ลูกสามารถจะเห็นการกู้คืนเกิด ขึ้น
I can see deliverance,
ที่ลูกจะเห็นการช่วยเหลือของพระองค์
provision,
การจัดเตรียม
protection,
การปกป้อง
because you are my good Father.
เพราะพระองค์ทรงเป็นพ่อผู้แสนดีของ ลูก
I trust in you
ลูกเชื่อใจ พระองค์
and I depend on you.
และลูกขอพึ่งพาพระองค์
In Jesus' name,
ในพระนามพระเยซู
amen.
เอเมน
I hope that this word has greatly encouraged your heart.
ผมก็หวังว่าถ้อยคำของพระเจ้าในวันนี้จะเป็นกำลังใจอย่างมหาศาลให้กับคุณนะครับ
Share it with someone.
ก็อย่าลืมที่จะแบ่งปันคำเทศนานี้ด้วยนะครับ
I know it'll be a blessing to them.
และผมรู้ว่าจะเป็นพระพรให้กับเขาอย่างแน่นอน
We'll see you again next time.
เราจะพบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะครับ
Until then, may God bless you and bless all the works of your hands.
และขอพระเจ้าอวยพรคุณรวมไปถึงงานทุกอย่างที่คุณทำด้วย
Thank you so much for tuning into our channel.
ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมในช่อง YouTube ของเรา
It is our passion and joy to bring the Word of God to you.
เป็นความชื่นชมยินดีและแรงปรารถนาในใจของเราที่อยากจะนำถ้อยคำของพระเจ้ามาแบ่งปันกับคุณนะครับ
Because we believe that the Word of God will empower you to walk in victory
เพราะเราเชื่อว่าถ้อยคำของพระเจ้าจะเสริมกำลังให้คุณดำเนินชีวิตอยู่ในชัยชนะ
and in God's purpose for your life.
และเป็นไปตามจุดประสงค์ของพระเจ้าที่กำหนดไว้ในชีวิตของคุณ
Please don't forget to subscribe
แต่ว่าอย่าลืมกด subscribe นะครับ
and also click the bell icon
แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ ครับ
so that you can receive notification when we upload new sermons.
เพื่อที่คุณจะได้รับการแจ้งเตือนทุกครั้งที่เรามีคำเทศนาใหม่ๆเราพบกันใหม่ครั้งต่อไปนะ
So we'll see you next time.
ครับ
May God bless you.
ขอพระเจ้าอวยพรนะครับ